ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา สอนการตีลังกาไพ่นะครับ บรรดาพวกเซียนก็ชอบกันซ้อมไว้ เวลาลูกค้าตัด เราจะแก้ยังไง วิธีตีลังกานะครับสมมติว่าเราทำไพ่เสร็จแล้ว ลูกค้าส่วนมากขอตัด ใช่ไหมกลัวเราทำไพ่เราก็ ทำเสร็จแล้วลูกค้าตัดไพ่ดูนะครับ อันนี้มือคิงอยู่บนนะครับลูกค้าตัดมา เห็นไหมครับ เราก็เอากองนี้นะทับเลย ทับไปดูเลยว่าไพ่มันอยู่ตรงกลางตอนนี้เราก็อ้าวแทงเสีย ยื่นมือไปข้างหน้าเหมือนกับแทงเสียแทงเสีย ไพ่ที่เราทำไว้ก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นการตีลังกากลับนะครับ อันนี้เอาไว้ทำนานๆทำครั้งหนึ่งครับฉาบฉวยนะครับ ว่าเราต้องการไพ่ที่เราทำไว้แล้วให้กลับขึ้นมาเหมือนเดิมครับ เราต้องใช้วิชาตีลังกากลับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการสอนนะครับ ครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นการสอนการตีลังกาไพ่กลับนะครับ ลูกค้าส่วนมากชอบขอตัดไพ่นะครับ กลัวเราตามไพ่นะครับดูนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนนะครับเอาสมมุติว่า อาจารย์หงายให้ดูนะครับ สมมุติว่า ลูกค้าขอตัดไพ่ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็หยิบไพ่กองนี้มานะครับ เอามาทับ เห็นไหมครับทับ ให้เหลือประมาณขนาดนี้นะครับ ให้เหลือประมาณขนาดนี้เห็นเดยโผล่มาครับ กลับมา เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตอนนี้เราก็หยิบไพ่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับด้านหน้าจะมองไม่เห็นครับด้านหลังจะเห็นครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เราล็อกไว้แบบนี้นะครับตอนนี้เราก็ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า เราก็ขยับมือมานิดนึงครับเห็นไหมครับ ไพ่จะเป็นแบบนี้นะครับขยับมือ ขยับมือนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับเราก็ขยับมือมาเสร็จแล้ว เราก็ เอานิ้วนี้นะครับ ล็อกไว้นะครับล็อกไว้ เสร็จแล้วก็เอามือขวานะครับยื่นมือไปด้านหน้านะครับ ยื่นไปด้านหน้า เห็นไหมครับบอกว่าแทงเสร็จหรือยังครับแทงเสีย แทงเสร็จหรือยังครับ ลูกค้าจะมองไม่เห็นนะครับ สมมุติว่าถ้าเราทำไวๆนะครับ แทงเสียเห็นไหมครับ ใบนี้นะครับ ดูนะครับ อาจารย์หงายให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จับไพ่ขึ้นมา มือซ้ายรองรับกองนี้นะครับ ตอนนี้ด้านหน้าก็มือยื่นไปเลย แทงเสียเราก็บอกแทงเสีย เห็นไหมครับ แทงเสียเสร็จปุ๊บเราก็ยื่นมือกลับ ดูนะครับ ดูนะครับ การรับไพ่นะครับดูนะจับอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอานี้กองนี้นะครับ หนีบกองล่างนะครับหนีบกองล่างนะครับ เอามือซ้ายหนีบไพ่กองบนนะครับเห็นไหมครับดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมกองล่างอยู่นี่นะครับเราก็เอามือขวายื่นไปด้านหน้า แทงเสีย เสร็จปุ๊บเราก็ยื่นมือกลับมานะครับ เห็นไหมครับคนดูจะไม่รู้ครับคนดูนึกว่าเราแทงเสียแทงเสียอย่างนี้นะดูใหม่นะครับ ลูกค้าตัดปุ๊บเราก็นี่ทับเลย ทับเสร็จปุ๊บเราก็ จับไพ่แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ บิดไพ่ไปด้านนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอามือหัวแม่มือนะครับหัวแม่มือ จับไพ่กองล่างนะครับยื่นไปข้างหน้านะครับ ทำให้ไวนะครับเอาแทงเสียเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาเหมือนเดิม เรามาดูด้านหน้าครับด้านหน้าเด็กจีนเนี่ยลองแทงทับเสร็จปุ๊บเรามาตัดทับเสร็จปุ๊บนะอันนี้ดูด้านหน้านะครับ เราก็บิดไพ่เสร็จปุ๊บเราก็เอามือยื่นไปด้านหน้าพร้อมกับบอกว่าแทงเสียแทงเสียเห็นไหมครับยื่นกลับมา ทำให้ไวนะครับไพ่ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ อันนี้เราเรียกว่าการตีลังกาไพ่นะครับแบบยื่นหน้านะครับ ยื่นหน้าครับแทงเสียแทงเสียแทงเสียยังครับอย่างนี้ฮะ เป็นการตีลังกาไพ่แบบไวนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดติดตามกดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ